ให้มันตรงนะนางเทียนก็ได้
เพิ่งเป่ายังไงเป่า
อายุห้าปีก็เอาห้าเล่มหกปีหกปีบ่
เอาห้าเล่ม ห้าเล่มแล้วเอาหกเล่ม
หกเหลี่ยมเลยนะ
อะอธิษฐานด้วย
ยังไม่ยังไม่เป่าเลยจะที่ฐานเรียก
อ่ะครบแล้วครบแล้ว
อะอธิษฐานก่อนแล้วก็ค่อยเป่า
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
นี่ในตู้นี่อันหนึ่ง
อธิษฐานก่อนค่อยเป่าอะอธิษฐานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อธิษฐานเลย
เอา
เอาเป่าเร็วเนี่ยมันฮ้อนนี่
เอาว่าจังไดว่าจังได
อธิษฐานก่อน
ให้เรียนหนังสือเก่งให้เป็นคนผู้หูผู้ดี ให้ใหญ่เป็นเท้าเป็นนางลูกเด้อ
บอกให้มันฟังอย่าเถียงความเรื่องนี้มึงหนาว
เป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ น้องแก้ม
ให้เป็นเจ้าเป็นนายนางเด้อให้นางสิเป็นคู่กันได้เป็นคู่ เงินเดือนสี่ห้าหมื่นผู้นางเด้อ
แสนแปด
ยังไงก็ตามเจ้า
ร้องเพลงจะบ่
แฮบเอาเฮาร้องเอา
เอาร้องเพลงเอา
เอา
แฮบ
ร้องเพลง
เอาค่ะบอร้องกับเอาเป้าหนึ่งสองสามโอ้
โอ้ย อันนี้คือเค้ก เค้กมาไม่วันเกิดนะคะเค้กอยาก
วันเกิดอยาก วันเกิดอยาก
วันเกิดอยาก วันเกิดอยากอะสันไปสร้างเองเลยผู้ใด
เปิดแน่
วันเกิดอยาก
วันเกิดอยาก ไปสร้างไปสร้างเองเลย
เอากิน
อยาก
เดี๋ยวไปเอาช่วงมาให้คนอะไร
มีหัวใจด้วยนะ
เออหัวใจด้วย วันเกิดอยาก วันเกิดอยากอะสันอันนี้คือวันเกิดอยาก
ป้าห้าหกเจ็ดเจ็ดร้อยเลยเค้ก
เจ็ดร้อยเลยสำหรับน้องแก้มค่ะ
เจ้าอาจจะชอบคนเกิดเป็นนะ
ป้าถ่ายทุซอนแน่
คือวันเกิดบ่ทุกคนก็ดิ
เออถ่ายมาเนาะปินมาหาทุซอนเนาะเอาปินมาพี่เน่
เอากิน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 
เอาปินมาหาทุซอนเนาะปินมา
เอาของตุซอนก็มีนะผู้ใดยังก็อันซ่องให้เพิ่นหั่นแหละอ่าโอเค
อัน อันจริงก็เค้กอันละห้าร้อย
ชิมดูนี่
ตั้งแต่ซื้อมาก็บ่เคยซื้อเถอะเด้อเค้กอันละห้าร้อยนี่เด้อ
อันนี้ไปสั่งเองเลยนี่บ่
กินเค้กห้าร้อยห้าร้อย
อีสาอีกต่างหาก
ตายแล้วไปให้พวกพร้อม ให้เบ้พร้อม
เออว่าเอา
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะแม่
ใครได้เป็นเอาออก
ขอบคุณอีพ่ออีเบนะแม่ซื้อเค้กให้กินนะอันนี้สั
อันนี้ไห่บอลเลย เฮ้ยแม่
แก้ม
ทำไมมันมีอันนี้ด้วยเนี่ยมันกินไม่ได้นะเนี่ย
อิหยัง
เนี่ย
อิหยังล่ะอิหยังล่ะ
กินไม่ได้
เป็นอะไรแซ่บบ่เฮ้ย
อืมหวาน
หวาน
เป็นขนมอบบ่
สั่งเองเลยบ่เออแม่ขนมอมบ่
อืมอืม
อืม
เป็นไงซีมแซ่บบ่
อืมหวานตัวนี้เลยจืด
อืม อืมเอากิน กินจุใจ
นี่มันขนมอมอะไรฮะเดี๋ยวขนม
แซ่บ
ตัวนี้บ่แซ่บตัวใหม่หั่นฮะ
เจ็ดร้อยแซ่บนะ ตัวห้าร้อย
ตัวห้าร้อยแซ่บโอ้ตัวนี้แซ่บบ่เอ้ยสุด
มาในกล้อง
เอ้ยสุดใจเลยบ่ฮะ
ตัวใดแซ่บอะ
ตัวห้าร้อยแซ่บบ่ซั่น
เป็นราคารถแกเรียกเก่งอยู่แล้ว
เราไม่ได้ซื้อจากร้านก่อนเลย
อะไรแซ่บแซ่บแซ่บเวอร์
ชอบอันไหนปลาเดือมากินหรือไม่
กินให้จุใจเลยนี่
เจ็ด สี่หก
จุใจเลย
สี่หก
ตัวตอน
ให้มันจุใจ
ตัวชอบแบบไหน
มันจุใจ
แจ็คแม่งเอาละวะ
แบ่งแล้วเหรอหายังกินอยู่
ลงเมื่อหากล้วยเนี่ย
ผู้เดช่วยไปหา
เอามา
อยาก
ควายเหรอ
เอามา
กลับไปมาก
เอาใส่กล่องลง.